สวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะมาดูนะคะ การซอยผมกันนะคะอ่าด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัดนะคะให้เสมอนะคะ ตัดให้เสมอตรงๆนะคะ เหมือนทรงนักเรียนนะคะรอบหัวนะคะ เสร็จมาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ดึงมานะคะ ดึงมาตรงๆนะคะ ตัดลงมาเลยคางลูกค้านะคะ ประมาณนะคะหนึ่งนิ้วชี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง เดี๋ยวให้น้องเนนซอยให้ดู เนี่ยค่ะ ด้านข้างนะคะทำแบบนี้ เอามือนะคะ หวีผมมานะคะ แล้วก็มือเอียงๆนะคะ สไลด์นะคะ สไลด์เอียงๆไปหาหน้าลูกค้าแบบนี้ห้ามตัดตรงๆนะคะ อ่าหวีมาผมมาเป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวพี่สไลด์ให้ดูด้านหนึ่งนะไปสไลด์ด้านโน้นเนี่ยค่ะ ตัดอย่างนี้ นะคะ ตัดลงไปเลยค่ะเฉียงๆลงไปนะคะ ตัดเฉียงๆแบบนี้ เอามือนะคะ หวีลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอียงมือนะคะ แล้วก็เอาผมไว้ที่บ่าลูกค้านะคะ แล้วก็ซอยลงไป ซอยแบบนี้ ซอยนะคะ หมุนเข้าหาลูกค้า อ่ะ เห็นไหมคะ ซอยนะคะ เอียง เอียงเข้าหาหน้าลูกค้านะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ ซอยแบบนี้นะคะ เอียงเข้าหาหน้าลูกค้า ให้ผมมันสไลด์นะคะ ไล่กัน เห็นไหมคะ ไล่ระดับลงมาแบบนี้ มันจะไล่ระดับลงมาแบบนี้ เฉียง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  ไปทำด้านโน้น ห้ามตัดตรงๆนะคะ อ่า อ่า เอียงไปทางแบบนี้ เอียงแบบนี้ เอียงนิ้ว เอียงนิ้วแล้วก็ทำแบบนี้ อ่า นิ้ว นิ้วตัวเองจะต้องอยู่แบบนี้ ก่อนที่เราจะซอย อ่า ใช่ อ่า ใช่ เอียงมานะคะ อ่า เอียงค่ะ เอียงลงไปอีกค่ะ อ่า อย่างนี้ค่ะ ตัดแต่ตรงนี้นิดเดียว อ่า ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย เก่งมาก ถูกต้องค่ะ แม่นแล้วค่ะ ตัดแบบนั้นเลย เอียงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างนี้ มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เอียงแบบนี้ เอียงแล้วก็หักนิ้วมาอย่างนี้ ตัดตรงนี้ลงมาอีกนิดหนึ่ง แล้วก็มันจะไล่ได้ได้ระดับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยถูกต้องแล้ว ทีนี้นะคะ อ่า มาแบ่งผม แบ่งผมลูกค้าเป็นแบบนี้ แบ่งครึ่งหนึ่ง แบ่งตัดนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แบ่งตัดแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งอย่างนี้ แล้วก็เอียง มันจะ มันจะได้ระดับอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมาดูว่ามีตรงไหนซอยนิดๆ เราก็เล็มออกนิดๆ อ่ะ ซอยเองค่ะ ถ้ามีตรงไหนนะคะ ไม่โผล่ออกมาก็ไม่ซอยนะคะ ถ้ามีตรงไหนโผล่ออกมาก็ซอยนะคะ น้องเรน ถ้าไม่มีก็ไม่ซอยนะคะ เอียงเอียงเลยค่ะเอียงเอียงนะคะ เอียงเอียงมาด้านหน้า ยืนอยู่หน้าลูกค้าอ่าเอียงเอียงเดินอยู่หน้ายืนอยู่หน้าลูกค้าแล้วก็ตัดนิดๆนะคะไม่เยอะนะคะ โอ้โห เอาเฉพาะส่วนเกินเท่านั้นนะคะ อ่าใช่แล้วค่ะถูกต้อง เอาเฉพาะส่วนเกินของลูกค้าแล้วก็ไปแบ่งด้านโน้นค่ะ แบ่งด้านโน้น แบ่งด้านโน้น การซอยผมนะคะอ่าแบ่งแล้วก็บิดมือบิดมืออย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็ซอย ซอยหมุนซอยหมุนหาหน้าลูกค้า ตรงข้างบนที่เราจะซอยเยอะนิดหนึ่งด้านล่างเราจะซอยแค่นิดเดียวเท่านั้นอ่าใช่ค่ะ อ่าแบบนั้นเลย นะคะ นี่นะคะ อ่าใช่ค่ะ อ่าใช่เลย ถูกต้องค่ะเก่งมาก นี่นะคะดูนะคะช่างนะคะมาเพิ่มเติมนะคะความรู้ยืดโคนดัดปลายนะคะซอยผมเก่งนะคะ บอกแค่นิดเดียวก็ ซอยได้เลยค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะอ่า เก่งมาก ข้างบนน่าจะอีกนิดหนึ่งดูดูดูเช็คดูว่าด้านซ้ายกับด้านขวาสไลด์เท่ากันไหม ถ้าไม่เท่าก็สไลด์ให้เท่ากันอ่า อ่าสไลด์ให้เท่ากันนะคะถ้าไม่เท่าก็สไลด์ให้เท่ากันเลย โอเคเก่งมาก ทีนี้เราก็หวี หวีวิธีเช็คเราไม่เช็คแบบนี้ หวีลงไปค่ะหวีลงไปดูว่ามันเท่ากันไหม เอามือเอามือจิ้มดู อ่าจิ้มเลยค่ะ อ่าใช่ค่ะหวีลงไปถ้าไม่เท่าก็ตัดให้ตรง ตรงนะ ไม่ยกผมนะคะอ่าไม่ยกหวีหวีไปอย่างนี้นะคะห้ามยกผมอ่าใช่ค่ะอ่าตัดค่ะตรงๆห้ามยกผมนะคะ อ่า ยกผมเมื่อไหร่ผมจะสั้นเมื่อนั้นนะคะห้ามยก โอเค ได้แล้วค่ะถูกต้องเลย เป็นอันว่านะคะ ด้านหน้าค่ะคือเสร็จแค่นั้นนะคะจบ นี่นะคะจะได้นะคะตรงผมนะคะสไลด์แบบนี้นะคะเป็นทรงสไลด์สไลด์แบบนี้นะคะนะคะ สไลด์ไปหาหน้าลูกค้านะคะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะไล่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 ระดับแบบนี้นะคะเสร็จนะคะมาดูด้านหลังกันนะคะ ดูด้านหลังกันด้านหลังก็ซอยแบบง่ายๆนะคะช่อเดียว สมมติลูกค้านะคะ ผมนะคะเป็นช่อด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้ แบ่งผมง่ายๆนะคะช่อเดียวเลยค่ะ แบ่งขึ้นมาแค่ช่อเดียวนะคะ ผมแค่ครึ่งหูนะคะครึ่งหูแบบนี้นะคะ แบบนี้ครึ่งหูแบบนี้ ด้านล่างเราจะไม่เอาขึ้นมาซอยโดยเด็ดขาด ผมด้านล่างนะคะจะไม่หยิบขึ้นมาซอยโดยเด็ดขาดนะคะจะไว้ตรงๆนะคะ จะเก็บไว้ตรงๆแบบนี้นะคะ เป็นผมแบบนี้ ช่อนี้นะคะ เอาไว้ตรงๆค่ะจะไม่เอามาซอยนะคะ ห้ามเอาไปซอย เก็บไว้นะคะเพราะว่าเราต้องการนะคะเพิ่มเนื้อผมนะคะให้เป็นวอลลุ่มนะคะเวลาดัดเสร็จนะคะ นี่นะคะด้านล่างนะคะตรงๆแบบนี้เลยค่ะ จะไม่เอาไปซอยนะคะห้ามหยิบนะคะช่อพวกนี้นะคะไปซอยโดยเด็ดขาดนะคะให้ปลายนะคะตรงๆเอาไว้นะคะ ผมลูกค้าคนนี้นะคะผมน้อยนะคะแล้วก็บางนะคะ แล้วก็แห้งเสียนะคะเพราะว่าทำสีมานะคะ เวลาลงน้ำยานะคะ หรือว่าเวลาใช้ความร้อนขึ้นเครื่องนะคะต้องระวังนะคะเด็ดนะคะ อ่า หนึ่งช่อแบ่งผมแค่นี้เท่านั้นนะคะ ด้านหลังนะคะแบ่งหนึ่งช่อแบบนี้นะคะ หนึ่งช่อแบบนี้เลยค่ะ เอาหวีนะคะตัดเอาไว้ สมมุตินะคะลูกค้าคนนี้ต้องการนะคะให้ทุยมากนะคะ ต้องการให้ทุยมาก นี่ค่ะต้องการให้ทุยมากนะคะยกเลยค่ะ ตรงๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วตรงๆขึ้นไปเลยค่ะแบบนี้นะคะฐานแบบนี้นะคะตรงๆขึ้นไปเลยค่ะแล้วเอาฐานตรงนี้นะคะ เอาเส้นผมตรงนี้นะคะเป็นฐานตัดตรงๆไปเลยค่ะแล้วก็ปล่อยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้านะคะต้องการวอลลุ่มไม่สูงมากนะคะ ยกไม่ได้ระดับหัวนะคะเนี่ยค่ะระดับหัวแบบนี้นะคะแล้วก็เอียงมือตัวเองขึ้นนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ซอยไล่นะคะนี่นะคะตามระดับหัวของลูกค้านะคะคือวอลลุ่มไม่สูงมากนะคะ ค่ะ ซอยนะคะแบบนี้นะคะตามระดับหัวของลูกค้านะคะซอยไปเลยค่ะด้านล่างซอยนิดเดียวนะคะด้านบนซอยเยอะแล้วจะได้ระดับนะคะแต่ถ้าลูกค้านะคะต้องการวอลลุ่มนะคะต่ำๆเพราะว่าปลายตัวตี ดึงมาแบบนี้นะคะแล้วก็เอาซอยขึ้นไปนิดเดียวค่ะแล้วก็ปล่อยนะคะจะได้ปลายตัวตีเลยนะคะเพราะว่าตัวตีจะซอยแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะไม่เยอะอ่ะ แล้วหวีด้านแบบนี้ ก็ทำมือให้ตรง พอมาตรงนี้ เร่งมือขึ้นอย่างนี้แล้วก็ซอย ประมาณสามรอบ ห้ามปล่อยหวีให้ตรงนะคะ ห้ามหวี ห้ามหวีเบี้ยวไปแบบนี้เบี้ยวไปแบบนี้เอาตรงๆตามหัวลูกค้าอย่างเดียว ลูกค้าคนนี้ต้องการวอลลุ่มไม่สูงมากใช่ไหมคะ เอาตามหัวระดับหัวลูกค้า อ่า ระดับหัวลูกค้าก็คือเราเอียงมืออย่างนี้ตรงนี้เราซอยนิดหนึ่งตรงนี้เราซอยเยอะเดี๋ยวเวลาปล่อยมันก็ได้ระดับพอดีอ่ะ แค่นี้